Korn and
Grace Family
Family กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเฮียกรนะครับ และวันนี้เฮียกรจะพาไปอัปเดตหนอนไหมไทยที่เราได้มาจากพี่ไมค์กันนะครับ ที่รอบที่แล้วเราไปเอามานะครับ ถ้าทุกคนอยากดูกันแล้ว ให้กำลังใจโดยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Korn and Grace Family ด้วยนะครับ แทนแทนแทน
ว้าวหนอนอะไรนะดักแด้สีเหลืองที่เราได้มา
เดี๋ยว
มันเป็นยังไงบ้างลูกอุ้ย
มันผสมพันธุ์มันจับคู่กันแล้วครับสองคู่
อ๋อ มันเป็นผีเสื้อกลางคืนไหมลูกสีขาว
ใช่ครับ เป็นผีเสื้อกลางคืนครับเป็น
เหมือนเป็นแมลงเหมือนเป็นแบบไม้ๆเลยเนาะ
ผีเสื้อที่เขาเอาไว้ไปทำผ้าไหมครับ
อ๋อไว้ทำผ้าไหมไหนดูหน่อยครับโชว์ตัวหน่อยครับหลับอยู่หรือเปล่าแล้วมันบินได้ไกลไหมเนี่ยครับ
ดูแล้วน่าจะบินไม่ได้นะคะเพราะปีกเล็ก
เฮ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ ไม่ได้เฝ้าสวนหมาม้าอีกแล้ว โอ้ดูปีกมันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ผีเสื้อกลางคืนที่พี่มายบอกว่า เราสังเกตได้จากไหนครับ
สังเกตได้จากหนวดนี่ครับ
หนวดมันใช่ไหมครับไหนครับชี้ โอ้ หนวดมันเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับมันตัวเล็กมาก มันจับโฟกัสไม่ได้อ่ะเห็นแล้วครับ
หนวดจะเป็นหวีๆครับ
อ๋อหนวด อ๋อเป็นหวีหวีว้าว แล้วมันออกมากี่ตัวแล้วครับครบยัง
ออกมา5ตัวครับ
อ๋อ
มี11ตัว
มีทั้งหมด11ตัวที่พี่ไม้ให้เรามานะครับ
มีทั้งดักแด้ที่เป็นดักแด้แล้ว แล้วก็ตัวที่เป็นหนอนที่เราเอามาครับ นี่ครับที่มันออกมา
อ๋อ อ๋อออกมาไหนครับโพรงที่มันออกมา
นี่ครับ ออกมาตั้งแต่เมื่อวานเลยครับ
ว้าวโพรงนิดเดียวเองนะครับ
และตัวนี้ก็เพิ่งออกมาวันนี้ครับ
อุ้ยน่ารักจังเลย ว้าวสดชื่นไหมครับ แล้วไหนที่เฮียกรว่ามันผสมพันธุ์กัน
เดี๋ยว เอาขึ้นมาให้ดูครับ
ครับมีตัวที่ผสมพันธุ์กันด้วยนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ยมันบิน
นี่ครับ
ว้าว
จะดูได้ว่าตัวนี้คือตัวเมียนะครับ และตัวนี้คือตัวผู้
อ๋อดูได้ยังไงอะลูก
ตัวเมียจะตัวอวบๆครับ และตัวผู้จะตัวเรียวๆหน่อยนิดนึง จะตัวแบบไม่อวบมากแต่ตัวเมียมันจะ นี่ครับ มี2คู่เดี๋ยว
อุ้ยน่ารักจังเลยอวบอวบว้าว ท้องมันป่องเลยนะเฮียกร
เพราะ ว่าตัวเมียมันต้องอุ้มไข่ครับ
อ๋อต้องอุ้มไข่
นี่ อันนี้คือตัวเมียนี่คือตัวผู้นะครับ
โอเค
แล้วเดี๋ยวผมให้ดูอีกอันนึง
เอาขึ้นมาไว้เลยครับ อีกคู่หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วมันกินอะไรไหมเนี่ยลูกหรือไม่กิน
มันไม่กินแล้วครับ
อ๋อมันไม่กิน
มันจะเหมือนตุรอบที่แล้ว
เอานี้วางไว้ก่อนครับ เออ มีสองคู่นะครับกำลังผสมพันธุ์กัน
นี่ครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็น เฮ้ย เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่ามันมีขนบางแล้วมันจะเป็นตัวสีเหลืองๆมี ที่จริงตัวของมันเป็นสีเหลืองนะครับ
อ๋อ แล้วมันขนบังเหรอลูก
ใช่ครับ
โอ้ ไหนครับแบมือ อ๋อ นี่นะครับเพื่อนๆ โอ้เป็นตัวสีเหลืองๆตามดักแด้มันใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่น่าจะบินไม่ได้นะคะ เพราะว่า มัน
มันปีกเล็กเนาะ
ปีกเล็ก
มันน่าจะบินได้นิดเดียว
แล้วก็น่าจะอายุขัยประมาณ1 อาทิตย์เหมือนกัน
อ๋อ โอเค อุ๊ย อิน เอ๊ะน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย แล้ววันนี้เราจะไปหาพี่มาอีกไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวจะไปถามนะครับว่าถ้ามันออกไข่แล้วมันต้องดูแลยังไง เพราะว่ามันออกไข่มาแล้วครับ
ไหนครับไข่
มันออกมาแล้วบางส่วน
โอ้นี่เหรอครับไข่เล็กมากอะครับ อันนี้เราจะไปขอความรู้จากพี่มายกันอีกนะครับ โอเค
แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันเป็นไข่เก่าหรือไข่ที่มันเพิ่งออก
โอเคครับ
เพราะว่าก้นมันยังไม่ออกจากกันเลยครับ
อ๋อ ก้นมันยังไม่ออกจากกัน ถ้างั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปหาคำตอบกันนะครับ
ครับไป
อีกแป๊บหนึ่งไม่ถึง10 วันเดี๋ยวไข่มันก็จะออก เป็นตัวหนอนใช่ค่ะ
อ๋อ แสดงว่ามันผสมพันธุ์กันจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นตัวเมียหรือตัวผู้คะ
อันต้นอ้วนนี้ตัวเมียค่ะสังเกตว่าไข่เขาจะอยู่ในท้อง
อ๋อ แสดงว่าทายถูก
ใช่ค่ะ <laughs>
อันนี้อธิบายให้ฟังเมื่อเช้า
ใช่ค่ะ ส่วนตัวผู้จะเป็นตัวนี้
อ๋อค่ะ
ประมาณสัปดาห์หนึ่งเขาก็จะตายแล้วค่ะ
มันฉี่ครับหมามาเมื่อกี้นี้
อ๋อเหรอไหน ไหนครับพี่
ฉี่สีเหลืองเหมือนคนเลย
ไหน ไหนอ๋อฉี่ใจ เดินฉี่ แสดงว่าจะถูกหวยไหนดึงหน่อยดิครับ อ๋อ
ที่นี่มีน้ำดื่มกินด้วยนะคะ
ว้าวเย็นสดชื่น ตัวนี้เหรอครับ โอเค
หนักได้ผีเสื้อกลางวัน
ดักแด้ผีเสื้อกลางวัน เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ว้าว นี่เป็นตัวสตาฟนะคะ มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ สวยมากเลยตัวนี้อะ ใหญ่มาก สวยมาก ลายสวยมาก อ๋อวิธีการสตาฟ
ไข่มัน
ก็คือพอมันตายแล้วก็มาแบบนี้ให้มันแห้งเอง
ใช่ค่ะ
ต้องมีน้ำยาอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะก็เอาไปตากแดดไว้ก่อน อันนี้น่าจะแห้งแล้ว
อ๋อ ต้องตากแดดด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แห้งแล้วแล้วก็เซตปีกมัน
อ๋อค่ะ
ก็วิธีการเซตนะคะ
อ๋อ
อันนี้เขาน่าจะปีกไม่คลีเท่าไหร่
สวยเลย
จะมีวิธีเซต
ค่ะ
ปีกล่าง ต้องตั้งฉากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่ครับพี่เขาห้อยดักแด้ไว้
ไหนอ๋อ
นี่ครับ
ห้อยไว้ทำไมอะครับ
ห้อยพี่เขาน่าจะไปซื้อมาเพิ่มเติมแล้วก็เอามาเปลี่ยนเอ้ยไม่ใช่ครับเขา
ว้าว นี่ไงสีขาวเหมือนของเราแต่ตัวใหญ่กว่า อ๋อนี่ผีเสื้อกลางวันใช่ไหม เออ ให้มันบินอ๋อมันนอนง่วงนอนหรือเปล่า วันนี้น่าจะไม่ชอบจับคน ผีเสื้อกลางวันบินเร็วมากเลยอ่ะผีเสื้อกลางวันเร็ว น่าจะเฮ้ยอันนี้ใช่ไหมนี่
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ จับไม่ได้เหรอครับว่า
วันนี้นะครับเราอยู่ที่ เลยนะครับ แล้ววันนี้เราได้มา แก้เรามาไขข้อสงสัยกับเจ้า ผีเสื้อตัวนี้แล้วนะครับ และเราก็ได้เพื่อนผีเสื้อกลับบ้านไปอีกตัวหนึ่งครับ นี่ตัวนี้เป็นผีเสื้อกลางวันนะครับ ตัวนี้ผีเสื้อกลางคืนและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ